สวัสดีค่ะคนวันศุกร์บุญสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นการดูภาพรวมในเดือนสุดท้ายปี 2567 มาดูกันซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นต้องย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังรับชมค่ะเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ กดติดตามไว้ขอบคุณมากๆ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับปิงได้นะคะ มาเลือกไพ่กัน 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ดูกัน ดูใบแรกสิ <laughs> มาดีนะคะ ใบแรกสวยงาม ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะ เห็นตั้งแต่ใบแรกแล้วถือว่าดีนะสำหรับคนวันศุกร์ไพ่ใบแรกค่ะวดคำคือคำว่าปิ๊งไอเดียช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่คนวันศุกร์มีในเรื่องของไอเดียความคิด create นะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำเนี่ยเราก็จะรู้สึกมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่งนั้น อันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนวันศุกร์เองอ่ะบางทีจะเลื่อยเปื่อย เอ่ยเฉยไปสักนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าดาวนะพื้นดวงของคุณเนี่ยถ้าเกิดมองในเรื่องของธาตุก็คือจะเป็นธาตุน้ำนะคะทีนี้ความสุขกายสุขใจเนี่ย เราเนี่ยจะเป็นคนที่เน้นในเรื่องของ มีความสุขเป็นที่ตั้งนะเมื่อก่อนนะคะจะทำให้แบบอะไรก็แล้วแต่นะจะลงมือทำจะทำแบบไหนนะคะพอเป็นแบบนั้นเสร็จนะคะสิ่งที่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของเป้าหมายหรือการคิดการลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ยสำหรับคุณวันศุกร์เองเนี่ยบางทีเราก็จะไม่ได้โฟกัสไม่ได้เอาจริงเอาจังกับมันนะคะแต่ว่านะคะเดือนธันวานี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะนะคะ อะไรที่เราทำอะไรที่เราแบบคิดวางแผนเอาไว้จัดการทุกอย่างนะคะราบรื่นแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะก็คือในเรื่องของการที่เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆเปิดรับโอกาสใหม่ๆคนวันศุกร์เองเป็นคนที่เซนซิทีฟเหมือนกันนะบางทีคุณอาจจะมีเรื่องอะไรอื่นๆเข้ามากระทบแล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่อยากเริ่มต้นไม่อยากทำสิ่งใดสิ่งนั้นแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรแล้วเนี่ยนะคะคุณไม่สนใจคุณไม่ได้ย้อนกลับไปอดีตจนทุกข์ทรมานหรือว่าอยู่กับอนาคตจนหวาดกลัวตอนนี้คุณพยายามที่จะทำแต่ละวันให้มีความหมายแล้วมันก็ส่งผลนะคะในเรื่องของ mindset ความคิดของคุณ ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องใช้ใจเป็นที่ตั้ง คุณลองนึกถึงนะเอาแบบปิ๊งยกตัวอย่างง่ายๆ เปรียบเสมือน ร่างกายเราอะคือรถ คุณมีรถดีนะคะมีรถที่มีสมรรถนะดีเยี่ยมแต่ในระหว่างเดียวกันนะคะน้ำมันเนี่ยคือจิตใจของคุณ คุณเป็นน้ำมันที่แบบไม่มีคุณภาพอะเหมือนถึงว่าก็จิตใจของคุณมันห่อเหี่ยว ซึ่งบางครั้งบางทีบางอย่างเวลาตอนที่เราขับเดินทางไปนะเปรียบเทียบกันแบบนี้ขับเดินทางไปมันก็ทำให้อะไรขับแบบสเปะสปะบ้างรถมีปัญหาบ้างกระตุกบ้างนี่แหละ มันมาตรงนี้แหละแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วอะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะแล้วก็อะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าคุณรู้ว่าคุณเคยผิดพลาดหรืออะไรอะคุณเข้าใจมันมากขึ้น คำในตำแหน่งวินาศคือคำว่ากงกรรมกงเกวียนมันเหมือนกับคุณรู้ว่าอ๋อปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากตัวฉันฉันผิดพลาดตรงไหนมันเกิดอะไรขึ้นคุณไม่ได้เสียเวลาไปในเรื่องของการโทษคนอื่นหรือแม้แต่ประสบการณ์บางอย่างที่คนอื่นทำไม่ดีกับคุณ ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจทำให้คุณเสียความรู้สึก คุณก็เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ถามว่าลึกๆมันยังมีเจ็บปวดอยู่บ้างไหมลึกๆมันยังมีเสียใจอยู่บ้างไหมมีแน่ค่ะแต่คุณมองว่ามันเป็น สิ่งที่คุณเจอและคุณผ่านมันไปแล้ว มองให้มันง่ายมองให้แบบมันดูแบบไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความคิดนะคะในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัตินะคะหรือว่าการเข้าเส้นทางธรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้สวยงามนะปิ๊งมองว่ามันดีนะคะส่วนในอีกเรื่องหนึ่งที่ดีเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของตำแหน่งกรรมะเกี่ยวกับในเรื่องของงานนะคะงานก็โดดเด่นนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเดินทางหรือว่าเป็นแบบฟรีแลนซ์อิสระแบบเนี้ยก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่เป็นงานที่คุณสามารถเดินทางได้สบายๆนะคะอย่าไปขี้เกียจอย่าไปกังวลอะไรเดินทางเราก็ได้เงินไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะนอกเหนือจากนี้ก็คือมันจะเป็นในเรื่องของการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ลู่ทาง ความสามารถหรือใดๆก็แล้วแต่ที่คุณวางแผนและคุณอยากให้ตัวเองเนี่ย เป็นแบบนั้นมันมีโอกาสเข้ามาแล้วอะซึ่ง ศักยภาพคุณคุณรออยู่แล้วนะคุณเก่งอยู่แล้วนะคุณมีความสามารถอยู่แล้วนะคนที่มาเติมความฝันให้กับคุณนั่นก็คือตำแหน่งสุภะนั่นเองค่ะเพราะว่าสุภะ มันคือความเจริญรุ่งเรืองอะปั้นดินเป็นดาวอะแปลว่าคุณจะต้องได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆหรือว่าลู่ทางใหม่ๆ จากการที่ ผู้ใหญ่เมตตาให้กับคุณหรือว่าอาจจะมีคนที่เขามีตำแหน่งสูงกว่ามี connection มากกว่าเขาส่ง เรื่องดีๆนะคะให้กับคุณ โอ้โหดูสิ คราวนี้ไม่ได้สู้คนเดียวแล้วนะในเดือนนี้นะคะสำหรับคนวันศุกร์คุณมีเหมือนกับคน support อยู่เบื้องหลังคุณมีเหมือนคนคอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างแล้วก็อย่าพูดถึงเลยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็กลับมาเป็นลูกรักนะของเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะคิดสิ่งใดทำอะไรก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าตำแหน่งในเรื่องของความรุ่งเรืองตำแหน่งในเรื่องของโอกาสใหม่ๆหรือโอกาสของความสำเร็จเนี่ยคุณสัมผัสได้ถึงตรงนั้นละก็แค่ทำให้เต็มที่นะคะส่วนอีกเรื่องนึงที่อาจจะเหนื่อยใจอยู่บ้างนะคะก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของเงินนะคะนี่ตำแหน่งกดุมภะในเรื่องของเงินค่ะ ในเรื่องของเงินเนี่ยมันจะมีนะคะความอึดอัดใจเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องมีในเรื่องของการเคลียร์หนี้สินในช่วงสิ้นปีนี้หรือนะคะคุณอาจจะต้องเสียเงิน กับอะไรบางอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เป็นพวกภาระนะค่าน้ำค่าไฟค่ารถต่างๆแบบเนี้ยมันจะมีเกิดขึ้นมาทีนี้หลักๆเลยถ้าเกิดในเดือนนี้จะต้องเสียกับอะไรต้องระวังเลยนี่ตำแหน่งปุตตะ เกี่ยวกับในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารก่อนคุณจะเสียเงินนะให้กับบุตรหลานบริวารถ้าเกิดคนไหนที่แบบมีลูกในช่วงนี้ก็อาจจะเปย์เงินให้กับลูกเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะเกี่ยวกับ เขานะคะเราก็เข้าใจแหละนะช่วงนี้ถ้าเกิดใครเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยก็ค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่แล้วแต่ไอ้คำว่าลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของคนเสมอไปนะจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะก็ต้องระมัดระวังหรือว่าบางทีคนไหนเนี่ยมีความคิดโอ้ยอยากจะเลี้ยงสัตว์เพิ่มอะไรแบบนี้ก็ต้องพยายามที่จะเบรกตัวเองไว้สักนิดหนึ่งค่ะนอกเหนือจากนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของกิเลสของคุณแล้วแหละนะคะเพราะคำว่ายิ่งรัดยิ่งเลือดเนี่ยมันก็บ่งบอกว่ามันเหมือนกับคุณอาจจะมีกิเลสอยากจะได้อะไรที่คุณมีอยู่แล้วเหมือนอารมณ์แบบคุณอยากจะซื้อโทรศัพท์อะโทรศัพท์คุณไม่ได้พังเลยแต่คุณเห็นรุ่นใหม่แล้วแบบโอ้โหมันเรียกร้องหัวใจซะเหลือเกินอยากจะได้จังเลยนะคะคราวนี้ก็เป็นยังไงล่ะมันก็มีแนวโน้มที่คุณอาจจะแบบไปผ่อนหรือบางทีเอาเงินเก็บเงินก้อนไปซื้ออะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้การเงินติดขัดฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้ออะไรใหม่ๆไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆนะโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนนะคะบางคนอาจจะแบบไม่ได้ลงทุนอะไรที่แบบมันอันตรายมากๆแต่ก็เหมือนกับ ถ้าเกิดจะหวังในเรื่องของกำไรหรือผลลัพธ์เนี่ย โอกาสมันจะยากแล้วก็น้อยมากๆเลยนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งนะคะเกี่ยวกับสหชาติเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนเพื่อนดีนะ ดูสิคำว่าอุ้มชู มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีมีแต่เพื่อนดีๆนะคะแล้วก็เพื่อนเนี่ยคือเป็นนัก support ที่ดีมากๆนะคะคนที่เคียงข้างคุณคนที่ อยู่กับคุณหรือว่าคนที่เขาพยายามที่จะ อยู่กับคุณในวันที่คุณสุขแล้วก็คุณทุกข์เนี่ยคุณเก็บเขาไว้เลยนะ เพราะว่าคนเหล่านี้เขาไม่ได้หวังอะไรจากคุณเลยเขาหวังแค่ว่าคุณมีความสุข สาเหตุที่มันเกิดแบบนี้สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณเป็นผู้ให้ที่ดีมาตลอด เวลาคุณให้ใครเนี่ยคุณให้เต็มที่ฉะนั้นเวลาตอนที่คุณเดือดร้อนหรือคุณมีปัญหาหรือแบบว่าคุณแบบต้องการที่จะเจอเขาอะไรแบบเนี้ยเขาก็พร้อมที่จะสแตนบายอยู่เคียงข้างคุณ อยู่เสมอ การคบกันนะคะเพื่อนสังคมนี้สังคมที่คุณเลือกอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมที่ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจเพราะว่าคุณเป็นตัวเองได้เต็มที่ บางทีบางคนทำงาน อาจจะต้องสร้างภาพเป็นอีกคนหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งสวมหมวกนะคะ บทบาทชีวิตในอีกแบบหนึ่งแต่พอคุณอยู่กับเพื่อนเพื่อนเป็นพื้นที่ปลอดภัย คุณจะไร้สาระก็ได้คุณจะเฮฮาแค่ไหน หรือคุณจะคุยในเรื่องของวิชาการโอ้โหทุกคนพร้อมที่จะปรับแล้วก็อยู่เคียงข้างคุณเลย นะคะคุณก็มีความสุขนะต้องดีที่ว่าต้องมีความสุขเพราะว่าคนวันศุกร์เองเนี่ยบางทีไม่ชอบยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครอ่ะไม่ชอบออกสังคมนี่ถือว่าดีนะเพราะว่าเดือนนี้คุณยังแบบออกสังคมคุณยังเจอผู้คนมากขึ้นนะถ้าเกิดแบบคุณปล่อยแบบจอยๆเรื่อยๆไปเนี่ยคุณก็จะใช้ชีวิตอยู่กับคนเดียวเป็นหลักนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนอย่างเงี้ยมีสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเหมือนกับใช้เวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยงมากขึ้นไม่ได้แบบเลี้ยงแล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆนะคะส่วนตำแหน่งญาติพี่น้องนะคะตำแหน่งพันธุค่ะนะคะญาติพี่น้องดีค่ะไพ่ขึ้นมาคำว่ามอบใจนะคะหมายถึงอะไรนะคะคุณก็อาจจะเตรียมของขวัญให้กับญาติพี่น้องในระหว่างเดียวกันอาจจะมีญาติพี่น้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะหรือว่าเป็นการทำบุญนะคะฉลองสิ้นปีหรือมีการนัดเจอมีการสังสรรค์กันนะคะปิ๊งมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นน่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมันก็ดีนะคะแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดใครที่เคยมีปัญหากับครอบครัวมาก่อนมีโอกาสค่ะนะคะที่จะกลับมาคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง เอาจริงๆอ่ะคุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นหรือโกรธใครนะ คนวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากพร้อมให้เต็มที่ช่วยเหลือเสมอเพราะว่าพื้นดวงคุณน่ะคุณเป็นดวงของความเป็นแม่ แต่ปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า พอความใจดีของคุณ คนเหล่านั้นเนี่ยเขามักจะเอาเปรียบ เขามักจะหาภาระมาให้กับคุณเขามักจะเอาแบบปัญหาเดิมๆซ้ำๆหรือบางทีให้คุณช่วยเหลือจนคุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายทีนี้พอคุณตัดไปอ่ะไม่รู้แหละที่ผ่านมาคุณอาจจะตัดใครไปบ้างแล้วแบบเนี้ยก็มีโอกาสที่เขานะคะจะเข้ามาขอคืนดีหรือว่ามาพูดคุยเพื่อที่จะปรับความสัมพันธ์นะหนีไม่พ้นถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาใบนี้ให้อภัยไหมล่ะให้อภัยอยู่แล้ว แน่นอนนะคนวันศุกร์เนี่ยโคตรจะใจดีเลยนะคะไม่มีอะไรมากเลยนะอาจจะดูแบบอารมณ์ขึ้นลงไปบ้างปี๊ดป๊าดไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเป็นพื้นดวงนะของคนที่ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับใครเลยนะคะส่วนตำแหน่งอรินะคะเรามาดูกันตำแหน่งอริเปิดคำตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงานะคะอริเนี่ยมันก็คืออุปสรรค บทคำนี้เรารู้อยู่แล้วว่าอย่าทำอะไรเกินตัว มันเหมือนคุณเนี่ยมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อยากริเริ่มทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาเลยจำได้ไหมใบแรกตั้งแต่ที่เราคุยกันก็คือในเรื่องของปิ๊งไอเดียทีนี้ไอ้ตำแหน่งเนี้ยก็กำลังบอกว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆนะคะบางทีบางอย่างเนี่ยทำอะไรไปเนี่ยมันไม่ได้แบบสวยงาม perfect สำเร็จได้คือใจคุณเหมือนกับว่าคุณอยากจะดีดนิ้วแล้วก็แบบสวยเลย perfect เลยสำเร็จเลยอย่างที่ฉันต้องการมันทำไม่ได้อะนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาต้องใช้ประสบการณ์ทีนี้ไอ้ความผิดพลาดเก่าๆหรืออะไรเก่าๆเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนสำคัญให้คุณได้เรียนรู้อยู่แล้วว่าก้าวต่อไปเนี่ยคุณจะทำยังไงก้าวต่อไปคุณจะเลือกเส้นทางไหนให้กับตัวเอง นะคะ พอพูดถึงในเรื่องของบทเรียนนะ มิ้งนึกถึงในเรื่องของช่วงชีวิตนะคะต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยเวลาตอนที่เราล้มเหลวเราก็จะมองแค่ว่าเฮ้ยมองผิวเผินนะเราก็จะมองแค่ว่ามันเป็นบทเรียนอะนะคะที่เราผิดพลาดไปเราก็ปรับปรุงแก้ไข แต่คุณรู้ไหมว่าทุกๆครั้งที่คุณผิดพลาดเนี่ยมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นสำเร็จที่รู้ว่าสิ่งนั้นทำแล้วมันเป็นไปไม่ได้ สำเร็จในแง่ตรงที่ว่าคุณรู้ว่าอ๋อสิ่งนี้แหละ เราได้เข้าใจแล้วว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนอยากให้มองแบบนี้อยากให้เข้าใจแบบนี้ไม่อยากให้เอาไปเรื่องของแบบ ประสบการณ์เก่าๆแล้วมาทำให้เราแบบหลอนไม่กล้าทำอะไรนะคะคนวันศุกร์เป็นคนที่อยากจะใช้ชีวิตมีความสุขฉะนั้นเวลามองอะไรอยากจะให้มองแบบมุมบวกเข้าไว้การที่คุณมองมุมบวกแบบเนี้ยมันก็จะส่งต่อในเรื่องของพลังงานดีๆ พลังงานบวกนะคะแล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ฉะนั้นคุณสังเกตได้เลยว่าวันไหนที่แบบคุณตื่นเช้ามาแล้วคุณมีความรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีของฉันจังเลยวันนั้นมันก็จะราบรื่นมีความสุขแต่บางทีถ้าเกิดตื่นมาแล้วคุณทุกข์คุณมีความรู้สึกว่าทำไมวันนี้มันดูแบบอึมครึมจังเลยวันนี้ต้องเป็นวันที่แบบแย่ของฉันแน่ๆเลยมันก็จะเป็นแบบนั้นดาวศุกร์เป็นดาวที่อยู่กับความรู้สึกของตัวเองมากๆก็เลยต้องบอกว่าคิดบวกเยอะๆคำพูดก็สำคัญเหมือนกันนะเวลาพูดอะไรก็คือต้องสื่อสารแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะคะอย่าบั่นทอนตัวเอง ส่วนต่อมานะคะเราจะมาดูกันนะคะในเรื่องของตำแหน่งความรักกันบ้างดีกว่านะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะขึ้นมาแอบคุยก็ต้องระวัง <laughs> นะคะนอกจากแบบ ในเรื่องของภาวะอารมณ์แล้วก็คือให้ระวังในเรื่องของใจตัวเองอย่าไปหวั่นไหวง่ายนะคะทั้งคุณแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีการแอบส่องแอบชอบแอบมองใครอยู่หรือแอบคุยอะไรกับใครนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะมีอะไรร้ายแรงหรอกหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับต้องการโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะมันถึงว่า บางที เราอยู่กับคู่ของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเท่าไหร่ถึงแม้จะนอนอยู่ข้างๆกันแบบเนี้ยแต่สิ่งที่เราทำอะไรเราอาจจะเล่นโทรศัพท์นอนอยู่ข้างๆกันไม่ได้หมายความว่าแอบคุยไปมีใครอะไรเสมอไปนะจะหมายถึงทำกิจกรรมอะไรที่ชอบบางคนอาจจะแบบ ไถ TikTok เล่นบางคนอาจจะดูคลิปนะดูซีรีส์อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะติดตามดาราอะไรแบบเนี้ยให้มันแบบกระชุ่มกระชวยทีนี้เวลาในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีปัญหานะคะเพราะว่าตัวเราเองอ่ะบางครั้งทำอะไรก็คือเน้นในเรื่องของความชอบของตัวเองมากเกินไปแล้วเราก็อาจจะ มองข้ามคนข้างๆไปนะคะส่วนคนโสดเป็นยังไง คนโสดนะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหมมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแต่คราวนี้คนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ อาจจะเคยคุยกันแต่ว่าไม่ได้คบกันน่ะเป็นคนที่เคยเหมือนกับจะมาจีบคุณหรือเป็นคนที่คุณเคยสนใจ การกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณมากๆเลยแล้วเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ แสดงออกอะให้คุณรู้ว่าเขาสนใจคุณอยู่แต่ว่าใจคุณมันขึ้นมาฝังกลบคุณไม่คิดอะไรแล้วนะคะเพราะคุณมีความรู้สึกว่าตอนที่แบบว่าคุยกับเขาอย่างเงี้ยเขาแบบไปไปมาๆนะคะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายอะไรแบบนี้คุณก็เลยไม่ได้แบบสนใจอะไรแล้วคุณก็รู้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเนี่ยต้องการอะไรหรือแม้แต่คนนี้ที่เข้ามาคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณนั่นเองค่ะ ตำแหน่ง สุขภาพมาดูกันมรณะค่ะนะสวมหน้ากากเข้าหากันนะมีปัญหาแน่นอนเรื่องสายตาต้องระวังนะคะบางคนแบบโอ้โหเล่นโทรศัพท์นะหรือว่าดูซีรีส์เป็นแบบแข่งมาราธอนเลยมันก็ไม่ได้นะอาการตาล้ามีปัญหาแต่ถ้าเกิดทำงานเนี่ยยังพอเข้าใจนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีสิวผื่นหรือว่ามีในเรื่องของแบบ รอยนะคะต่างๆพวกลมพิษอะไรแบบนี้บริเวณใบหน้านะคะหรือว่าตามลำตัวนะคะก็ให้เฝ้าระวังเอาไว้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องสบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักนะคะเหลือแค่ว่าคุณดูแลตัวเองเท่านั้นแหละเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังของมีค่าหายนะคะให้ระวังของสิ่งของมีค่ากระเป๋าสตางค์หายสำหรับในช่วงเดือนนี้ค่ะส่วนการทำบุญเสริมมาดูกัน การทำบุญเสริมให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ค่ะนะคะทำได้เลยแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับความตายหนีไม่พ้นนะคะบริจาคโลงศพผ้าขาวห่อศพนะช่วยเหลือศพยากไร้ทำได้ลุยเลยค่ะแล้วก็ตำแหน่งนะสุดท้ายแล้วที่เราจะมาคุยกันก็คือตำแหน่งลาภะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภกันสักหน่อยมีไหมรถไฟฟ้ามีแน่นอนนะ โชคลาภจะมาจากไหนอะจะมาแบบด่วนแบบไม่ทันตั้งตัวเลยฉะนั้นใครที่แบบมีเจ้าประจำซื้อลอตเตอรี่อยู่อาจจะลองแบบเว้นพักนะคะหรือว่าอาจจะลองซื้อเพิ่มตามนี้กระตุ้นตามดาวกระตุ้นตามดวงหน้าไพ่นะคะไปซื้อกับคนแปลกหน้าคนที่เข้าเดินคนที่เดินมาแล้วก็แบบเอาเลขนั้นเลขนี้มาให้แบบเนี้ยมันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะส่วนไพ่เลขนำโชคนะคะมาดูกันค่ะว่าไพ่เลขนำโชคจะมีเลขอะไรบ้าง 0 0 5 นะคะ 005 อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะ ส่วนเลขรองก็คือ 9 และ 7 นั่นเองค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊ง สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ